สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานกระบี่และปริญญาบัตรแก่ผู้สําเร็จการศึกษาจากโรงเรียนในร้อยตํารวจประจําปีการศึกษา2566วันนี้เวลา17นาฬิกา31นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปโรงเรียนในร้อยตํารวจอําเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม โอกาสนี้ทรงวางพุ่มดอกไม้และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระผู้พระราชทานกำเนิดโรงเรียนในร้อยตำรวจจากนั้นสเสด็จพระราชดำเนินไปหอประชุมชุนหวันในการพระราชทานกระบี่และปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนในร้อยตำรวจประจำปีการศึกษา2566 ซึ่งได้รับพระราชทานปริญญารัฐประสาสนศาสตร์บัณฑิตสาขาว,วิชาการตำรวจรวม111นายทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานกำเนิดโรงเรียนในร้อยตำรวจเมื่อปี2444พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชินีนาถ พระบรมราชจเจ้านีพันปีหลวงสเสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่13ตุลาคม2499โรงเรียนนายร้อยตำรวจเป็นสถาบันอุดมศึกษาเฉพาะทางด้านวิชาชีพตำรวจชั้นสูงมีภารกิจหลักในการให้การศึกษาการฝึกอบรมการส่งเสริมวิชาการตำรวจและการศึกษาวิจัยรวมถึงภารกิจในการให้บริการทางวิชาการและสนับสนุนองค์ความรู้ในวิชาชีพตำรวจแก่สังคมไทย เปิดการเรียนการสอนหลักสูตรรัฐประศานศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาการตำรวจเป็นหลักมีหน่วยงานสนับสนุนด้านวิชาการประกอบด้วยศูนย์บริการทางการศึกษาคณะตำรวจาศาสตร์คณะสังคม,มาศาสตร์คณะนิติวิทยา,าศาสตร์และคณะนิติาศาสตร์เพื่อผลิตบุคลากรที่มีคุณภาพในวิชาชีพตำรวจตามความต้องการของสังคมไทยนอกจากนี้ยังเป็นสถาบันหลักสำคัญในการผลิตข้าราชการตำรวจชั้นสัญญบัตรตามความต้องการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ที่มุ่งเน้นด้านการฝึกทักษะในยุทธวิธีตำรวจการปฏิบัติตามระเบียบวินยัยแบบธรรมเนียมและจรรยาบรณของตำรวจมีกองบังคับการปกครองและศูนย์ฝึกตำรวจเป็นหน่วยงานปฏิบัติการโรงเรียนในร้อยตำรวจโอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราชโชวาทแก่ผู้สําเร็จการศึกษาจากโรงเรียนในร้อยตำรวจเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่ในการรักษาความสงบสุขของประชาชน ขอแสดงความชื่นชมกับทุกคนที่ได้รับเกียตรติและความสำเร็จภาระหน้าที่ของตำรวจในการพิทักษ์รักษาความสงบสุขของประชาชนนั้นนับว่าเป็นงานที่หนักและต้องอาศัยกำลังอันกล้าแข็งอย่างมากทั้งกำลังกายกำลังใจกำลังปัญญา ทุกคนจึงจำเป็นต้องมีเครื่องยึดมั่นในใจตนเรียกว่าอุดมคติหรือแบบอย่างอันสูงสุดสำหรับยึดถือเป็นหลักใจในการปฏิบัติงานอยู่เสมอหากแต่ละคนทำงานอย่างมีอุดมคติก็จะแรงเห็นแนวทางที่จะปฏิบัติภารกิจทุกอย่าง ให้สำเร็จผลเป็นความดีความเจริญตัวไม่หวั่นไหวย่อท้อไม่ว่าจะมีอุปสรรคปัญหามากเพียงใดจึงขอให้นายบบตำรวจใหม่ได้ตั้งอุรมกคติของตนไว้ให้มั่นคงและปฏิบัติหน้าที่ด้วยอุรมคตินั้นตลอดชีวิต ขออำนวยพรให้ทุกคนและทุกท่านที่มาร่วมในพิธีนี้มีความสุขและความเจริญก้าวหน้าสมดังปรารถนาทุกประการเมื่อเสร็จสิ้นพิธีพระราชทานกระบี่และปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนในร้อยตำรวจประจำปีการศึกษา2566แล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับรถยนพระที่นั่งสเสด็จพระราชดำเนินกลับกรุงเทพมหานครโดยมีข้าราชการตำรวจและประชาชนทั้งในพื้นที่จังหวัดนครปฐมและพื้นที่ใกล้เคียงที่พร้อมใจกันสวมใส่เสื้อเหลืองเฝ้าทูลอองทุลีพระบาททรงสเสด็จพร้อมเปล่งเสียงทรงพระเจริญดังกึกก้อง สมเด็จพระกนิษฐาที่ราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพพระครูพิสิทธิ์อัทเวทีเจียมอุตถานโนอดีตเจ้าอาวาสวัดกล้วยวันนี้เวลา17นาฬิกา33นาที สมเด็จพระกนิษฐาทิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมาราชกุมารีเสด็จพระราช,ชดำเนินไปเมนวัดกล้วยอำเภอบางกลวยจังหวัดนนทบุรีในการพระราชทานพลิงศพพระครูพิสิทธิอัธเวทีเจียมอุตถานโนซึ่งมรณภาพด้วยอาการสงบเมืม่อวันที่15เมษายน2 564รสิริอายุ84ปีพันรา64โอกาสนี้พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จไปในการนี้ด้วย พระครูพิสิทธิอัธเวทีเจียมอุตถาโนเกิดเมื่อวันที่16เมษายน2480เป็นบุตรของนายเจือกับนางม่อมกันทองมีพี่น้องร่วมบิดามารดารวม3คนอุปสมบทเมื่อปี2500ที่วัดบางแพรกใต้จังหวัดนนทบรุรีและได้ศึกษาพระธรรมวินันจนสามารถสอบได้นักธรรมชั้นเอกรวมทั้งปริเรธรรม5ประโยคพระครูพิสิทธิอัธเวทีเจียมอุตถาโนเป็นพระผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ยึดมั่นในหลักพระธรรมคำสอนและเป็นที่นับถือศรัทธาของหลักพุทธศาสนิกชนจนได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดกล้วยอำเภอบางกล้วยเมื่อปี2521และเจ้าคณะตำบลวัดชลอเมื่อปี2549 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมอพระราชทานน้ำหลวงอาบศพเป็นกรณีพิเศษพระราชทานพวงม,มาลาและพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษแก่เจ้าหน้าที่สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดนาราธิวาสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้วาที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าร,ราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พวงพพามาลาของสมเด็จพระนางเจ้าเิริกิจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีปไปวางที่หน้าหีบศพสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนทศพลผายพิมพ์เจ้าหน้าที่สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนซึ่งเสียชีวิตจากเหตุการณ์คนร้ายไม่ทราบกลุ่มและจำนวนใช้อาวุธปืนยิงใส่เจ้าหน้าที่สมาชิกกองอาสารักษาดิดนแดน,ดน เหตุเกิดบริเวณภายในเขตเทศบาลเมืองสุงไหงโกลกอําเภอสุงไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่8มีนาคม2568ปังศพบ,บำเพญกุศลที่วัดชนเฉลิมเขตอําเภอสุงไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสในโอกาสนี้พระบรมวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญพวงมาลาพระราชทานและพวงมาลาประธานวางที่หน้าหีบศพด้วย ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานน้ำหลวงอาบศพเป็นกรณีพิเศษและพระราชทานพระมหาการุณาในการพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษแก่สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนทศพลผายพิมพ์ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหาการุณาที่คุณแก่ครอบครัวของสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนทศพลอย่างหาที่สุดมิได้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้วาทที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่นายมูใหญ่นรงชัยรัตนรืองสุนทรีสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนมัสลันอารงสมาชิกเอกมดารีตาเย็บสมาชิกเอกอภิชัยบุตรจีน สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนแวร์ซุนกิฟฟี่วาจิตนายมู่ใหญ่ทวัชัยชัยศรีนายจิรพัฒน์อเวร์สือแม่นางรัชนีวันจุ้ยทองและนายสงกรานยุโซเจ้าหน้าท <or> ี่และประชาชนซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงใส่เจ้าหน้าที่สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนเหตุเกิดภายในเขตเทศบาลเมืองสุไงโกลกจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่8มีนาคม2568 และเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลสุงไงโกลกจังหวัดนราธิวาส ส่วนที่จังหวัดยะลาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายมูัมหมัดสานติพิมุกรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเชิญตะกล้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่นายมูใหญ่กำธรวงนครเจ้าหน้าที่ซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์เดียวกันและเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลยะลาจังหวัดยะลา ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละและกล้าหาญร,รวมถึงประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับบาดเจ็บจึงทรงพระกรุณาโปรโดเกล้าโปรโดกระหม่อมรับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าวทุกรายไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์นับเป็นพระมหากรุณาที่คุณแก่เจ้าหน้าที่และประชาชนซึ่งได้รับบาดเจ็บรวมถึงครอบครัวเป็นล้นพ้น จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัตรพึ่งทองสวัสดีครับ